안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับ Learnkorean ทูเกเธอร์ นะครับ โดยวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนพื้นฐานกันนะครับ เพราะว่ามีมีหลังไมค์มาถามว่า มีไอ้นั่นไหมมีแบบพื้นฐานเลยไหมอ่าตั้งแต่ตัวอักษรนะครับ ผมก็จัดให้นะครับ Korean Together นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าอันนี้คือแอปอะไรนะ นี่ก็คือแอป Keep นะครับ Keep นะครับ เขียนได้วาดได้นะครับ โอเคตัวอักษรเกาหลีนี่เขียนง่ายมากครับ เพราะว่ามีน้อยครับ มีน้อย มีตัวอักขระอยู่แค่ สิบสี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็คืออักขระเดี่ยว แล้วก็มีสระ สิบเอ็ด ตัวแค่นั้นเองครับ แต่เราจะมาดูเบื้องต้นกันตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผมผมขอเริ่มจากสระก่อนละกัน เพราะว่ามีความง่ายครับ ง่าย สระเกาหลีนี่ก็ประกอบไปด้วยขีดไม่กี่ขีดนะครับผมขอเริ่มด้วย ตัวนี้ครับ เรียกว่าสระอีครับ อี ขีดจากบนลงมาล่าง อี ครับ อี อ่านว่า อี ครับ โดย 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 เวลาเขียนส่วนใหญ่เขาก็จะมีตัว มีตัวนี้มาประกอบครับ เรียกว่าอึงครับ เรียกเอ่อช้าๆว่าอีอึงฮะ แต่ถ้าถามคนเกาหลีเขาจะบอกอึงอึงครับ อีอึงครับ <laughs> ไม่ใช่อีอึงนะ พูดเล่นครับอึงอีอึงครับ แล้วก็มีขีดครับ อ่านว่าอี โดยไอ้คุณอีอึงเนี่ยครับ อีอึงเนี่ย ถ้าเป็นตัวสะกดนะฮะ ก็จะออกเสียงเป็นงองูครับ งองูครับ แต่ถ้ามากับคู่กับสระอื่นนะครับ ใช้ร่วมกับสระอื่น ก็คือมีอึงนำหน้า แล้วมีสระ ตัวนี้จะไม่ออกเสียงอะฮะ ก็จะไม่ออกเสียงนะครับ ก็จะไม่ออกเสียง เช่น ตัวนี้มาคู่กับสระอี ก็จะอ่านว่าอีครับ โดย อีนี่หมายถึงฟันนะฮะ ฟัน ฟัน อี ครับ ฟัน ครับ โอเค ตัวแรกสระอีเขียนไว้ตรงนี้ ต่อไปครับ สระอาครับ มีอีอึง อาครับ อา R ก็เขียนลงมาจากบนลงล่าง ซึบแล้วก็ จากซ้ายไปขวาครับ R เขียนแบบนี้นะครับ R ครับ โอเคสระที่สองสระ R คราวนี้ ถ้าเราเขียนต่อกัน เป็น R E หมายถึงเด็กครับเด็ก R E เด็กนะครับ 아이가 있어요 R E เด็กนะครับโอเค เด็ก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  ต่อไปครับต่อไป มี E มี R แล้วก็ เหมือนเอา R มากลับด้านเลยครับก็คือ สระอครับอเหมือนเดิมครับมียึง กลมๆนะฮะแต่ผมเขียนไม่กลมมากสระอครับอนะฮะ เขียนง่ายครับก็เหมือนเดิมครับจากบนลงล่าง จึบแล้วก็ขีดจากซ้ายไปขวานะครับอ เหมือนเอา R เมื่อกี้มากลับด้าน ต่อไปต่อไป สระอแล้วก็ต่อไป อันนี้นะฮะ เรียกว่า สระยาครับยา ยา ครับ สระยา โดย อันนี้เราถ้ามาเกาหลีก็ค่อนข้างจะได้ยินบ่อยนะครับเพราะ บ้านเราก็ภาคอีสานก็จะเรียกเพื่อนเออเอ้ยแต่เขาจะเหมือนเรียกแบบเฮ้ยนะครับแบบ ย่าเขาใช้ย่า ไม่เรียกย่านะครับคือคือเรียกเราเนี่ยย่า แบบเหมือนเรียกให้เราหันนะฮะย่าในกรณีไม่รู้จักชื่อกันนะครับ ย่า ก็โอเคสระยา ครับ สระยา ยานบนชัก จึ๊บสระยา โอเค ต่อไป ต่อไปก็เป็นสระยอ ขีดลงมาครับ ขีดลงไป ครับ สระยอ ย่อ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  ครับ โอเคครับ ออกเสียงง่ายมากเลย โอเคยายอ ต่อไปครับ อ่ามันจะมีเอา เมื่อกี้ที่เราได้เรียนตัวที่สองครับก็คือสระอา อานะฮะอ่านว่าอานะ กับคำว่า สระยาเมื่อกี้ ออกว่าอายะ ก็เหมือนแบบเวลาเราชนหรือว่าอะไรสักอย่างเราเจ็บนะครับแบบโอ้โอ้ย อายา อายาก็คือคำนี้นะอายา ต่อไปต่อไป ต่อไปก็ สระค่อนข้างเหมือนเหมือนกันนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆก็คือ เหมือนเราจับสระมาพลิกนั่นเองครับ แล้วก็มี ทริคอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ สังเกตว่า ถ้าเราเขียนสระอาใช่ไหมครับ ตัวอีงมันก็จะอยู่ด้านตรงข้ามกับไอ้ขีดตรงนี้ ครับ เดี๋ยว เพื่อความง่าย สีแดงให้ดูก่อน โอเค อันนี้ขีดเล็กๆใช่ไหมครับ อีงก็จะอยู่ด้านด้านนี้ ครับ ก็คือ สระมันจะอยู่อย่างนี้ โอเค เอาสีเดิมนะ โอเค ต่อไปต่อไป สระโอ ครับ โอ ยืงอยู่ตรงไหนฮะ ก็อยู่ตรง ตรงนี้ฮะครับ เหมือนเอา เหมือนเอา R มากลับด้านเห็นไหมฮะ เมื่อกี้ R เงี้ยฮะ พลิกด้านเข้าไปด้านนู้น ก็จะ กลายมาเป็นสระโอ R O สระโอนะ ต่อไป สระอู เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน สระอูนะครับ สระอู อู นี่คือสระอู อู อู โอเค สระอู ต่อไป เมื่อกี้เรียน โอ แล้วเรียน อู แล้วฮะ ก็จะมีคำหนึ่งครับ อันนี้คือสระโอนะ โอ อี โอ อี คือ แตงกวาครับ แตงกวา โอ อี โอ อี ครับ โอ อี แตงกวา แล้วก็ จำได้ไหมสระ สระอะไรเอ่ย สระย่อนะฮะ ย่อ แล้วก็ ยออู ยออูหมาจิ้งจอกนะครับ ยออูหมาจิ้งจอก ครับ สักครู่นะครับ คราวนี้ก็ มาดู สระต่อไปกันเลยครับ เมื่อกี้เรามี O มี E R O ยายอ O U ใช่ไหมครับ ต่อไปก็มาดูสระ โยครับ โย โยก็ ง่ายครับ ง่ายง่ายโย โย <laughs> อันนี้คือคำที่เราได้ยินบ่อยครับ 안녕하세요 ออริคาโยครับ โยก็ โยเขียนนี้นะ เขียนก็ได้ครับเมื่อกี้เขียนให้ดูเฉยครับโยครับ ก็โยจะเขียนจากบนลงมาก่อนนะครับโยขีดสองขีดแล้วก็ลาก โยครับ อันนี้ก็ไว้ด้านนี้ โยโย ต่อไปครับต่อไป โยแล้วก็ เป็นสระยู เหมือนโยเลยครับแต่ว่า เรากลับด้านมานะฮะสระยูนี่ก็ ขีดก่อนนะกึ๊บแล้วก็ลงมาครับ สระยูครับยู โอ เค โทษทีครับ ยู โอเค ยูยูเสร็จแล้วจะมีคำนี้ครับ เรียกว่า อูยู อันนี้สระอูจะ อูยูครับ อูยูก็คือ นมครับนมนม อูยูนม แล้วก็ ครับ สระ นี้เรียกว่า อี ยู ครับ อี ยู แปลว่าเหตุผลนะฮะ อี ยู เหตุผล โอเค อันนี้ก็ ขอจบสระเดี่ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองทวนดูนะครับ ทวนดูทวนดูนะครับ ลองทวนดูนะครับ ทวนดูทวนดูนะครับ อันนี้เรียกว่า E นะฮะ R O จา ยอ อันนี้คืออะไรครับ O ครับ U
ถ้าชอบใจก็กดให้กำลังใจนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดสมัครรับข้อมูลที่ทาง YouTube เอ่อกด Subscribe นะครับ หรือกดแชร์ที่เพจก็ได้นะครับในเนื้อหาเดี๋ยวผมจะทยอยลงเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้ก็เป็น ศัพท์ที่ควรรู้นะครับแต่ว่าใน ตอนถัดๆไปนะครับ episode ถัดไปผมก็จะเอาเนื้อหาที่มีความจำเพาะเจาะจงมากกว่านี้มาลงให้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มาที่เกาหลีนะครับแล้วก็เราก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับ ก็จะทำเนื้อหาให้กระชับง่ายในการเข้าใจนะครับหรืออยากได้ อะไรตรงไหนก็เขียนคอมเมนต์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับถามไม่บายโอ